สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สิพามารู้จักสมุนไพรพืชพื้นถิ่นของริมโขงครับพี่น้องครับ อันนี้คือเมืองลาวครับพี่น้องครับ แม่น้ำโขงเมืองละเมืองลาวครับพี่น้องครับ มาเบิ่งพืชพื้นถิ่นของ ริมโขงพี่น้องครับ มาเบิ่งสมุนไพรครับมาเบิ่งกันเลยกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมาเบิ่งต้นฉัตรพระอินทร์ครับพี่น้องครับ ต้นฉัตรพระอินทร์ครับพี่น้องครับ มันฝนบ่ตกครับพี่น้องเหี่ยวครับ มาทางไหนพี่ครับได้หลาย ต้นฉัตรพระอินทร์ครับพี่น้องครับ สมุนไพรเฮาครับ มาต้นสวยๆครับพี่น้องหลายครับ ต้นฉัตรพระอินทร์หลายครับพี่น้องครับ ฉัตรพระอินทร์เบิด
นะต้นนี้แหละสวย
สวยงามครับพี่น้องครับ
นี่ต้นฉัตรพระอินทร์
ต้นฉัตรพระอินทร์ครับพืช เป็นพืชพื้นถิ่น ของลำน้ำโขงครับพี่น้องครับ สรรพคุณหลายครับพี่น้องครับ ฉัตรพระอินทร์ครับ พี่น้องครับ พืชชนิดนี้นิยม ตัดปลูกตัดเป็นไม้เสียบแจกันเด้อพี่น้องครับ เป็นพืชเป็นไม้ดอกไม้ประดับเสียบแจกันครับพี่น้องครับ เป็นสรรพคุณทางยาสมุนไพรครับพี่น้องครับต้นฉัตรพระอินทร์ครับ ต้นครับพี่น้องครับ ต้มน้ำดื่ม เป็นยาลดไข้เป็นยาขับเหงื่อครับพี่น้องครับฉัตรพระอินทร์ครับสวยงาม ใบของเขาครับ ใบมีรสขมขมครับพี่น้องครับ ต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาบำรุงเป็นยาแก้ปวด แก้ปวดตามคอครับพี่น้องครับ รากของเขาครับพี่น้องครับ รากของเขา บ่ได้ถอนบ่ถอนในเบิ่งหรอกครับพี่น้องครับ รากของเขาครับ ใส่ตามพอก ทรวงอกครับพี่น้องครับ อ่ะหรือว่าเต้านมครับพี่น้องนมนมทั้งนมนมหญิงนมชายนั่นแหละครับ เป็นยาแก้ปวดปวดนมขัดนะครับพี่น้องครับผู้ผู้ผู้ชายก็เคยปวดขัดนะพี่น้องครับเนาะแก้ยาเป็นยาแก้ปวดขัดนมครับพี่น้องครับ ผู้ชายก็ปวดผู้หญิงก็ปวดเคยปวดนะครับเนาะเป็นยาแก้ปวด ทรวงอก หรือว่าปวดนมนะครับพี่น้องครับ ทั้งต้นของเขาครับ
เร็วๆเตือนแล้ว
ทั้งต้นของเขามีรสขมเป็นยาแก้ไขมาลาเรีย เป็นยาแก้ไขปลาพี่น้องครับ เป็นยาระบายเป็นยาครับประจำเดือนของสตรีพี่น้องครับ เป็นไม้ประดับสวยงามพี่น้องครับ ต้นฉัตรพระอินทร์ครับ หลายครับพี่น้องครับเพราะว่าถิ่นกำเนิดของเขาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อนี้ไก่ Esan Madame Tik พามารู้จักต้นฉัตรพระอินทร์ครับ สวัสดีครับ